ลูกกลิ้งแปดนิ้วล้อคู่น้ำหนักสี่กิโลค่ะ ตัวนี้นะคะ แกนหมุนได้ดีมากเป็นแกนลูกปืนอุตสาหกรรมนะคะเพื่อนดูนะคะ หมุนดีมากเลยค่ะ น้ำหนักสี่กิโลตะกร้าสองเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีหรือไม่เล่นกีฬาไม่เก่งนะคะ กลิ้งได้หลากหลายแบบค่ะ กลิ้งสั้นกลิ้งเร็วกลิ้งช้ากลิ้งสร้างกล้ามเนื้อกลิ้งลดไขมันยืดหยุ่นได้ดีค่ะ ตะกร้าที่สองค่ะ ส่วนตะกร้าที่สามนะคะ เป็นสิบนิ้วล้อคู่นี่นะคะ อ่าสิบนิ้วล้อคู่น้ำหนักเจ็ดกิโลใช้แทนดัมเบลได้เป็น two in one นะคะเพื่อนๆเกร็งท้องล็อกไหล่แล้วยกอึ๊บ เหมาะกับผู้ที่เริ่มเล่นกีฬามาแล้ว หรือผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อไปฟิตเนสมาแล้ว หรือบางวันไม่ว่างไม่มีเวลาออกกำลังกายก็เล่นเก็บงานต้องการรายละเอียดของกล้ามเนื้อนะคะ ตัวนี้ผู้ที่เหมาะสมก็คือผู้ชายค่ะ อ่าเหมาะกับผู้ชายแล้วก็ผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อเน้นๆนะคะ แนะนำกลิ้งแบบช้ากลิ้งแบบเกร็งกล้ามเนื้อนะ ดีมากเจ็ดกิโลค่ะตะกร้าสามนะคะ อ่าต่อมาตะกร้าสี่อันนี้จะเน้นการพกพากลิ้งแบบ cardio ลดความอ้วน lean ไขมันกลิ้งได้จำนวนมากเบาแขนเบาไหล่เกร็งกล้ามท้องได้นะคะอ่ากลิ้งได้จำนวนมากอันนี้อ้นสามารถกลิ้งใช้สำหรับลดความอ้วนได้เออ เซตหนึ่งอ่ะห้าสิบครั้งถึงร้อยครั้งก็ได้สบายๆค่ะเพราะมันเบาไหล่เบาแขนนะคะทรงตัวก็ง่ายเพราะเป็นล้อคู่น้ำหนัก สามจุดเจ็ด กิโลอยู่ตะกร้าสี่นะคะส่วนตะกร้าที่ห้าอ่ะอันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับพกพาไปนอกสถานที่หลังจากที่อันนี้จะเป็นรุ่นของอ่าเรื่องของการ advance แล้วก็ skill เรื่องของการทรงตัวเหมาะพกพาไป ด้ามนะคะข้อดีของ ลูกกลิ้งที่เป็นเทพมีปีกทุกตัวจะมีซิลิโคนหุ้ม มือไม่ด้านค่ะมือไม่ด้านไม่ต้องกังวลเลยนะคะแล้วซิลิโคนทนค่ะล้างน้ำก็ได้ไม่เปื่อยไม่หลุดออกจากด้ามด้วยนะคะพกพาไปไหนต่อไหนง่ายอันนี้อ้นก็พกไปทะเลไปกลิ้งสนุกดีค่ะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวหรือไปไหนต่อไหนค่ะอุปกรณ์เสริมที่สำคัญมากๆเลยค่ะเบาะรองยางซิลิโคนค่ะจริงๆเขาจะมีปลอกหุ้มมาเป็นสีดำนะคะอันนี้อ้นแกะมาให้ดูว่ายางข้างในมันไม่มันแทงไม่ทะลุนะคะอันนี้คือหนา สามจุดห้า นิ้วแต่ถ้าจะมีตัวไซส์หนาก็มีค่ะ สี่จุดห้า นิ้วคุณภาพดีมากดีสมราคาสามไซส์เล็กสำหรับผู้หญิง อ่าน้ำหนักประมาณสักไม่เกินหกสิบโลแต่ถ้าผู้คนที่หนักๆอ่าตัวน้ำหนักคือ ผู้ชายหรือว่า หกสิบเจ็ดสิบ กิโลขึ้นไปแนะนำเป็นไซส์ใหญ่ สี่สิบสองคูณสี่สิบสอง เซนความหนาจะอยู่ที่สี่เซนนะคะใช้ได้ค่ะทนทานเป็นปีๆอันนี้ให้เทียบให้ดูค่ะอันนี้ของไม่ดีของราคาถูกอ้นพลาดมาแล้วไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะคะเสียดายสตางค์ค่ะเอานิ้วทะลุรูเลยค่ะ รูมันทะลุกันได้อันนี้ของถูกนะคะอย่าดูแต่ราคาอย่างเดียวอันนี้ของดีมากแล้วมันหนึบ มันไม่ไปเลยค่ะมันเกาะ จะใส่ปลอกก็ได้ปลอกก็หนึบนะคะอันนี้กดให้ดูไม่ไปเลยค่ะกลิ้งได้ความต่อเนื่องนะคะกล้ามเนื้อเราจะพัฒนาได้ดีด้วยอุปกรณ์ที่ดี